สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ foodtravel.tv ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับเมนูในวันนี้ที่เราจะทำก็เป็นขนมอบง่ายๆนะคะนั่นก็คือคุกกี้อัลมอนด์ช็อคโกแลตชิพนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบทานขนมเป็นพิเศษค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องไปดูส่วนผสมก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ไอซิ่งค่ะ ไข่ไก่ เนยจืดนะคะ อันนี้หั่นเต๋าไว้ด้วยนะคะ ช็อกโกแลตชิพค่ะ อัลมอนด์นะคะ สับหยาบ กลิ่นวานิลา ผงฟู และสุดท้ายก็คือเกลือค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาผสมผงฟูนะคะ รวมกับแป้งสาลีนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ อันนี้เราก็ใช้ไม้พายแบบนี้นะคะ ผสม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สำหรับในการทำคุกกี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องนำแป้งนะคะมาร่อนนะคะ เพราะว่า คุกกี้เนี่ยเราไม่ต้องการเนื้อแป้งที่ละเอียดเท่ากับการทำเค้กนะคะ เพราะฉะนั้นการผสมพวกผงฟูและเกลือเข้าด้วยกันแบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะต้องมา ตีเนยนะคะ ใน เครื่องตีแบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นหัวตีตะกร้อนะคะ ใส่เนยลงไปเลยค่ะ อุณหภูมิของเนยนะคะ ในการทำคุกกี้แบบนี้จะต้องเย็นเท่านั้นนะคะ หั่นเต๋าเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็นำเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้ ต่อไปก็จะเป็นไอซิ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ใช้ speed นะคะที่เร็วที่สุดนะคะ วันนี้เราจะใช้เบอร์ 5 เลยนะคะ เพื่อที่เนยและไอซิ่งนะคะ จะได้ขึ้นฟูค่ะ ตอนนี้นะคะเนยก็ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ จะเห็นได้จากว่าลักษณะนะคะ ว่าเนยเนี่ยจะสีอ่อนลงนะคะ ทีนี้เราจะต้องใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เราจะต้องตีให้ไข่ไก่นะคะ รวมกันกับเนยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพนะคะ นี่ก็ ลด speed ลงต่ำสุดนะคะ เหลือไว้แต่งหน้าหน่อยก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งนะคะ ใช้ไม้พายตะล่อมแป้งนะคะเข้ามาแบบนี้ ทีนี้ก็ปิด สวิตช์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายนะคะตะล่อมอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้เครื่องเนี่ยในการปั่นแป้งนะคะ ตัวแป้งคุกกี้เนี่ยจะออกมาเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็พอแล้วนะ จากนี้เดี๋ยวเรามาตะล่อมแป้งด้วยไม้พายค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคุกกี้นะคะจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ และที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการทาเนยขาวนะคะ หน้าตาแบบนี้เอาเนยขาวนะคะ ทาลงบนถาด ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อป้องกันคุกกี้นะคะ ติดกับถาดเวลาอบเสร็จแล้วนะคะ จะได้หลุดออกจากถาดได้อย่างง่ายๆนะคะ ไม่งั้นคุณผู้ชมจะต้องแซะคุกกี้ที่ติดถาดเดี๋ยวจะทำให้คุกกี้แตกได้นะคะ ทาบางๆก็พอนะคะ ไม่ต้องมาก เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ช้อนนะคะ2คันช่วยหยอดนะคะ วันนี้ที่เราทำเป็นสูตรของการทำคุกกี้โฮมเมดนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนในการทำก็จะไม่มากนะคะ ยกเว้นว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะทำจำนวนมากๆแจกเพื่อนแจกพี่แจกน้องอย่างนี้นะคะ ก็เพิ่มสูตรนะคะ ลงไปอีกเท่าตัวได้นะคะ ก็จะได้คุกกี้ที่ปริมาณมากกว่านี้ และสำหรับสูตรในการทำคุกกี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้แบบที่ใช้พิมพ์กดก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้แบบ ใช้ช้อนหยอดแบบนี้นะคะ ส่วนผสมก็จะค่อนข้างเหลวนะคะ มีส่วนผสมของเนยเยอะกว่านะคะ หยอดคุกกี้แบบนี้นะคะ จะต้องเว้นช่องไฟในคุกกี้แต่ละชิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเข้าอบเนี่ยคุกกี้ก็จะขยายตัวอีกนะคะ ไม่งั้นถ้าติดกันเกินไปเนี่ยคุกกี้เขาก็จะติดออกมาเป็นแพรเลยนะคะ มันจะต้องเว้นที่ให้เขาขยายตัวด้วย และนี่คือคุกกี้นะคะที่เราหยอดไว้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องแต่งหน้านะคะด้วยช็อกชิพนะคะ แล้วก็อัลมอนด์นะคะ สำหรับอัลมอนด์นะคะ คุณผู้ชมจะต้องนำไปอบก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยคุณผู้ชมไม่อบเราก็จะได้คุกกี้ที่มีอัลมอนด์ดิบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุกกี้จะต้องไปอบก่อนนะคะ ถึงจะนำมาผสมในส่วนของการทำคุกกี้ได้นะคะ และระหว่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะต้องวอร์มเตาอบไปด้วยนะคะ ตามอุณหภูมิที่คุณผู้ชมจะใช้นะคะ ซึ่งวันนี้ในการอบคุกกี้นะคะ เราจะใช้ที่ 180 องศานะคะ วอร์มเตาไว้ก่อน 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าคุกกี้ของเราสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบพร้อมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือคุกกี้ที่เราโรยหน้าด้วยช็อกชิพและอัลมอนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้จะต้องนำเข้าเตาอบแล้วค่ะ ใช้เวลาในการอบนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ กลับมาดูหน้าตาคุกกี้เราค่ะ ตอนนี้นะคะคุกกี้ของเราก็อบสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากเตาเลยค่ะ ออกมาจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมคะว่าคุกกี้นะคะ ตอนที่เรานำเข้าเตาอบนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราหยอดออกมาเป็นลูกกลมๆนะคะ แต่พออบเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าคุกกี้เนี่ยเขาจะมีการแผ่ขยายตัวนะคะ เวลานำเข้าเตาอบ จากผงฟู จากไข่ไก่และจากเนยนะคะ ทำให้คุกกี้แผ่ขยายตัวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องเตรียมตะแกรงแบบนี้นะคะ รวมถึงที่แซะคุกกี้แบบนี้ด้วยนะคะ จะต้องนำคุกกี้นะคะ มาพักไว้บนตะแกรงนะคะ ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ เพื่อให้คุกกี้เนี่ยเย็นตัวลงก่อนนะคะ ถึงจะนำไปเสิร์ฟหรือว่าจัดใส่ขวดโหลต่างๆนะคะ หลังจากที่เราพักคุกกี้ไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เราก็ต้องนำมาจัดใส่จานเสิร์ฟแบบนี้นะคะ เรียงคุกกี้ใส่จานแบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำได้ง่ายๆนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะทำได้นะคะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะมีปัญหาในการทำอาหารนะคะ หรือว่าอยากได้สูตรอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปพูดคุยกันได้ที่เว็บบอร์ดของ foodtravel.tv นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ